สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม อยู่กับพี่โจแล้วก็ Varinthorn's Channel นะ เอ่อ วันนี้เป็นวันที่ หก แล้วเนาะ ที่เราจะมาเล่นเกม เอ่อ BNBHeroes กันนะ ก็ เอ่อ วันนี้เช้าพี่โจแอบสู้ไปแล้วสองรอบ ตาม step แพ้เหมือนเดิม วันนี้เท่าที่ดูเพื่อนๆแพ้กัน ทั้งนั้นเลย อย่างของพี่โจที่มีเพื่อนๆเล่นอีกสองคนนะ เป็นแฟนพี่โจเอง แพ้หมดเลยรวดสี่ตา ชะตากรรมพี่โจจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เมื่อเช้าแพ้ไปแล้ว ก็เลยมาเล่นอีกทีตอนเย็นเผื่อดวงจะเปลี่ยนนะ เอ่อ ค่ะมีเพื่อนๆอยากจะเห็นสู้กับบอส เอ้ยสู้กับลูกน้องนะ ก็อย่างนี้พี่โจก็ตอนนี้พี่โจมีเลือดเหลืออยู่ เข้าใจว่าสู้กับบอสได้ทีหนึ่งลูกน้องได้ทีหนึ่งเดี๋ยวพี่โจจะแสดงให้ดูแล้วกันนะว่าสู้กับบอสยังไงสู้กับลูกน้องชนะหรือแพ้ยังไงเนาะอ่ะเรามาลองดูกัน เริ่มต้นขอสู้กับบอสก่อนแล้วกันนะ เอานักธนูดีกว่า แล้วก็สู้บอสเลย แต่วันนี้พี่จะรู้สึกเหมือน network มันจะ lag ๆพอสมควรนะ แม้แต่เข้าเกมอะไรก็ช้า บางเพื่อนเพื่อนบางคนที่บอกพี่โจ๊กมาก็ยังแลก ตัวไม่ได้เลยอะ แต่ลองดูนะ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะตัดไปจะได้ไม่ต้องรอเนาะ อ่ะแลกละ เดี๋ยวรอผลสักพักนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ หลังจากพี่โจ๊กพยายามมาสองสามรอบนะ เนี่ยมันจะขึ้นประมาณนี้ ขึ้นประมาณว่า เอ่อ transaction มันไม่ มันไม่ มันมินไม่ครบห้าสิบบล็อกอะ่ะ มันเหมือนกับว่า network เขามีปัญหา พี่โจ๊กพยายามเปลี่ยน network หลายๆ network นะที่ไปดูใน เนี่ย มาดูในของ ของเว็บ Binance เขาเองนะ ตอนแรกใช้ตัว Dataseed Binance org อยู่ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น อันนี้ อ่า ก็ยังไม่ได้อีก เดี๋ยวจะลอง อ่า ลองอีกตัวหนึ่งลองดูตัวนี้เนาะ โอเค ก็เข้าไปที่ เข้าไปที่ ของเราเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่า ไปที่เครือข่าย แล้วก็ตัวนี้ ก็มานั่งเปลี่ยน new U R P C U R L ตรงนี้ครับ เปลี่ยนให้เป็นที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนาะ nine coin นี่นี่ coin อ่ะ จากนั้น ก็ อ่ะกลับมาลองดูอีกทีหนึ่ง เอาละครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยเนี่ย transaction อ่ามันมินได้ไม่ครบห้าสิบบล็อก อืมแปลว่าเปลี่ยน network ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ก็เหลือวิธีเดียวคือเราต้องลอง ลองกด speed up ตัวนี้ดูเนาะ แต่เมื่อกี้มัน cancel ไปแล้วเดี๋ยวพี่โจจะลองทำใหม่ นะ อ่ะ ขอลอง fight อีกรอบหนึ่งครับผม แต่เดี๋ยวรอบนี้จะกด speed up อืม ก็เก็บค่าแก๊สเนาะ เราก็กดไปยืนยัน จากนั้นก็เข้ามากดที่ นี้อีกทีหนึ่งเนี่ย แล้วก็อันอื่นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มัน cancel หมดแล้วเนาะ อ่า ก็มากดตรงนี้ speed up ตรงไฟนี่ ก็ยอมจ่ายค่าแก๊ส อ่ะ เดี๋ยวเขาว่ากันนะเท่าไหร่เนาะ เขาก็ speed up ไป โอเค นี่ขนาด speed up นะ ก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนาะ อืม พี่โจไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปตามข้อมูลดูอีกทีดีกว่า ว่าเพื่อนๆในห้องเขาคุยยังไงกันเนาะ โอเค เดี๋ยวพี่โจรู้จะมาบอกนะ เอ่อ เมื่อกี้มันหลายๆรอบมันก็ไม่ได้เนอะ มัน fail เนาะ ทีนี้พี่โจลองมาดูที่ MetaMask อีกทีนึงเนี่ยแล้วมันขึ้นไฟล้มเหลวล้มเหลวเนี่ย เอ่อ มันล้มเหลวไม่พอนะมันแต่ว่าครั้ง ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันผ่านเมื่อไหร่ แต่พอพี่โจมาดูตัวเนี่ย เลือดหายเฉยเลย เราก็เลยไปดูใน network ลองไปดูใน Battle Log เนาะ ปรากฏว่า อ่า เหมือนเขาระบบเขาค่อนข้าง lag มากอะช่วงนี้ เนี่ยอย่าง Battle Log เห็นไหมยังไม่ขึ้นเลย ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเต็มหรือว่าเป็นปัญหาอยู่ที่เครือข่ายของ B B B bnb เนาะเอ่อ Binance เนาะ ลองเข้าใหม่ นี่ แล้วมันก็ขึ้นว่าพี่โจ๊กแพ้เฉยเลย นี่ตอนตอนเวลาเดียวกัน ห้าสิบเจ็ด นะ เอาจริงๆกดยังเล่นไม่ทันเลยเนี่ย ระดับวิเนี่ย ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ย มันไม่น่าใช่อ่ะ แต่ว่าเลือดก็หายไปแล้ว เซ็งเลย ถ้ากับวันนี้ แพ้เกือบหมดเลยนะ เพื่อนๆยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลย แล้วก็แปลว่าต้องลองไปสู้กับเด็กแล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าบอสตีไม่ได้ละ สู้เด็กก็สู้เด็ก แล้วนี้เราเหลือเลือดแค่สามร้อยไง อืม เห็นเพื่อนๆที่อยากดูสู้กับลูกน้องนะ พี่โจ้จะสู้ตัวนี้นะ ตอนนี้พลังมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหกหก นะ ดูว่าจะชนะไหม แต่เอาแน่ไม่ได้เลยช่วงนี้ เพราะว่า เนี่ยอย่างที่พี่โจบอกอะ่ะ มัน fail นะ แต่ดันมีผลว่าพี่โจแพ้เฉยเลย อืม เนี่ย พี่โจจะโดนอย่างเงี้ยตลอดเลยว่า transaction mint ไม่ถึง ห้าสิบ บล็อกอะไรประมาณนี้ ภายใน ห้าสิบ บล็อกมันเหมือนมันมิ้นไม่ได้อะ แต่มันก็ยังขึ้น speed up ให้เรา ให้เราไอ้นี่อยู่เหมือนเดิมนะ ถ้าสมมุติว่า พี่โจไม่แน่ใจจะเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย พอ พอเสียค่าแก๊สแม้แต่ตอน boost นะ ไม่รู้เสียกี่รอบเลยตอนนี้ เนี่ย ตอนนี้จาก หนึ่งสามศูนย์แปด พี่โจก็หายไปแล้ว แพ้ด้วย หายไม่พอแพ้อีกต่างหาก ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเราสู้เราชนะหรือเราแพ้เนี่ย นี่ครับ แต่ว่าเลือด เลือดพี่โจ๊กหายเห็นปะ เลือดพี่โจ๊กเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ เหมือนจะสู้แล้วแพ้ด้วยซ้ำ เพราะว่าเงินไม่ขึ้นเลย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มัน มัน วันนี้แปลกๆมากเลย คือ ตั้งแต่บ่ายแล้ว อ่า พี่โจ๊กมีสอง ไอ ดี ของแฟนพี่โจ๊กที่เล่าให้ฟังเนาะ ก็แพ้ทั้งวันเลย ก็เลยงงว่า ไม่แน่ใจวันนี้เกิดอะไรขึ้น แล้ว network เขาก็ down ทั้งวัน ขนาดเมื่อกี้สู้ตัวไม่ได้เก่งนะ เนี่ย แล้วก็ไม่ได้ขึ้นโชว์ แล้วก็บอกว่า mint fail วันนี้คือสถานการณ์วันนี้นะ อันนี้อยากให้เพื่อนๆดู นี่เขาขึ้นว่าสำเร็จไปแล้ว ขึ้นตามมาที่หลังแล้วก็เสียแก๊สไม่ใช่น้อยนะ พอสมควรอยู่ แล้วผลผลก็เป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยผล แต่ว่าเงินไม่ขึ้นเนี่ยแพ้แล้วแหละ แปลว่าวันนี้ แพ้รัวๆแพ้รัวๆแต่ยังไม่อัพไม่อัปเดตผลเลยงั้นพี่โจ๊กสู้ต่อแล้วกันนะ เอาให้มันหมดแล้วกันตัวนี้ สู้ไปให้หมด ก็ยังไงวันนี้ก็คือน่าจะน่าจะขาดทุนค่าแก๊สแล้วแหละ เอาละครับ ก็เนี่ยเหมือนกันเลย ตอนนี้พี่โจ๊กเจออาการอย่างนี้ทั้งหมดทั้งวันเลยเนาะ แล้วมันก็ยังขึ้น มันยังขึ้นตัวไฟเนี่ยค้างอยู่ มันก็จะรอจนกว่า network เขาจะทำงานสำเร็จได้อะ ปัญหาก็คือว่า เอ่อ สุดท้ายมันก็มาสรุป แล้วเราก็แพ้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราแพ้ นะ พี่โจ๊กก็ยังเนี่ยตอนนี้ ณ ตอนนี้นะ มันก็ยังส่งคำสั่งมาอยู่เนี่ย มีครั้งสุดท้ายนี่ เขาบอกว่า อ้าว เขาบอกเขาพี่โจ๊กชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลายเป็นว่าสู้กับ mage เมื่อกี้ที่เป็น เบอร์ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้า พี่โจ๊กชนะเนาะ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้า ก็คือน้อง ทักขนูตัวนี้ เจ็ดเก้าหนึ่งห้าเก้า เนี่ยนักธนูนะ สุดท้ายคือชนะนะ แต่พอดีพี่โจ๊กไม่เห็นเงินขึ้นไง เพราะจริงๆมี ศูนย์จุดสี่ห้า อยู่ตั้งนานแล้ว ไม่เห็นเงินเข้าเนาะ ก็ คือระบบเขาช้ามาก วันนี้ที่พี่โจ๊กเห็นนะ คือระบบ เขา เนี่ย อย่างเมื่อกี้พี่โจ๊กสู้ เขาก็บอกว่าเขาไม่สำเร็จนะ แต่พอมาดู พอมาดูเรื่องมิ้นท์เนี่ย มิ้นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แปลว่าพี่โจ๊กสู้เสร็จแล้ว ผลเนี่ยเลือดต้องลดแน่ๆ เนี่ยเลือดหมดแล้ว พี่โจ๊กไม่เหลือเลือดที่จะสู้ต่อในวันนี้แล้ว แต่ประมาณว่าผลเนี่ยเขาไม่ <laughs> ไม่รู้ว่าผลชนะหรือแพ้เนาะ ก็ต้องรอเนี่ยต้องรอตัว My Battle เนี่ยให้มันสรุปอีกทีนึง ซึ่งเขาจะอัปเดตประมาณ สิบ นาที เอาเป็นว่า เอ่อ เดี๋ยวพี่โจ๊ก ก็อย่างที่เห็นนะวันนี้สู้มาทั้งหมดทั้งวันเลยนะ ไม่ชนะเลย ก็จะมีเมื่อกี้ชนะชนะ มาตัวหนึ่งก็ไม่แน่ใจเดี๋ยววันนี้จะลองกรอกค่าแก๊สดูนะว่ามันพอดีค่าแก๊สหรือว่าขาดทุนยังไงนะ เดี๋ยวพี่โจ๊กกรอก เดี๋ยวพี่ขอรอดูผลเมื่อกี้ก่อนว่าสรุปแล้วผลตัวสุดท้ายของโซเยอร์เนี่ยพี่โจ๊กชนะหรือแพ้นะ แล้วเดี๋ยวพี่จะขอกรอกไฟล์ทีเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เอาละครับเพื่อนๆ จากที่เมื่อกี้พี่โจ๊กบอกเนาะว่าระบบเขาแย่ๆมากเลย ตอนนี้ก็อัปเดตมาแล้ว สรุปก็คือแพ้หมดเลยวันนี้อ๋อโทษทีต้องบอกว่ามีชนะครั้งหนึ่ง ชนะชนะลูกน้องเนาะ ได้มา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าห้าหก bnb นะ ที่เหลือพี่โจ๊กแพ้หมดเลย ไม่ว่าจะบอสหรือไม่ว่าจะลูกน้อง แล้วก็เนื่องจากระบบที่ down อย่างที่พี่โจ๊กบอกระบบมันค่อนข้างช้าเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นจากตัวเกมหรือเป็นจาก network ของ Binance นะ ทีนี้พอเอามาสรุปอ่ะมาดูรายได้ประจำวันนี้แล้วกัน กลายเป็นวันนี้วันมหาวินาศของพี่โจ๊กเลยนะ เห็นป่ะ ก็คือรายได้ยังดีนะยังบวก ยังสู้ชนะหนึ่งครั้งไม่งั้นวันนี้ก็สีแดงติดลบแล้วล่ะ ถ้ากับวันนี้ได้มาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท <laughs> เล่นมาวันที่หกโอ้โหสมชื่อจริงหกจริงๆทุกวันนี้ก็คือได้มาเกินพันหมดเลยนะเห็นปะสามวันแรก สามพัน พันหนึ่ง พันสี่ พันหนึ่ง พันห้า วันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ชนะบอสเลยสักครั้งไง ถ้าวันไหนที่เราชนะบอสเราก็ยังพอจะมีรายได้เกือบเกือบหลักหลายร้อยเนาะ มันทำให้จากผลกระทบวันนี้แต่ก็ดีแล้วครับที่รายได้ก็ยังคิดดีๆเนาะมันต้องมีแบบนี้สักวันแหละก็เอาเป็นวันที่หก ก็ดีแล้วยังไงก็ถือว่าเราก็ยังบวกอยู่ยังไม่ได้ลบเนาะ แต่มันทำให้ รายได้พี่ยงวันนี้รวมก็จะอยู่ที่แค่ แปดพัน พอๆกับเมื่อวานเนาะก็ยังอยู่ที่ แปดพัน อยู่เมื่อวานก็ขึ้น แปดพัน นั่นแหละ จำนวนลงทุนวันนี้ก็กลายเป็นหกวันมันทำให้รายได้เฉลี่ยต่อวันพี่โจ๊กลดลงเหลือวันละพัน อ่าประมาณไม่ถึงสี่ร้อยเนาะกลายจากสิบสองวันคืนทุนตอนนี้ขึ้นเป็นสิบสี่วันแล้วนะ นี่แหละวันไหนที่เพื่อนๆจะดวงตกๆดวงเป็นพี่โจ๊กอย่างเงี้ยมันนั้นทำมันทำให้ระยะเวลาเราคืนทุนเลื่อนออกไปเนาะไม่เป็นไรเราก็ไปอยู่กับมันไปเรื่อยๆก่อนอย่างน้อยก็ไม่ลบลบแล้วกันวันนี้ คิดดีๆอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ามีเหตุมีพี่โจ๊กขอฝากทิ้งท้ายนิดนึงก็คือเพื่อนๆที่อยากจะให้พี่โจ๊กเอาค่าของ เอ่อค่าของ บี เอ็น บี เอช มาอัปเกรดด้วยอ่ะเช่นค่าเช่นค่าที่เราจะอัปเกรดบ้านเอามาคิดด้วย ค่าอัปเกรดตัวเอามาคิดด้วยแล้วเอามาใส่ในไฟล์นะ คืออย่างนี้เพื่อนๆพี่โจ๊กอธิบายให้ฟังว่าไฟล์พี่โจ๊กสังเกตไหมว่ามันว่ามันจะมันจะมันจะตั้งแต่เริ่มลงทุนเนาะพี่โจ๊กจะลงทุนที่หนึ่ง bnb นะ แล้วก็ตัวเลขที่เราใส่ตรงนี้เป็นตัวเลข bnb ทั้งหมดเลย ถูกไหมนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเอา บี เอ็น บี เอช เข้ามา อ่ามันจะเพิ่มความยุ่งยากของเพื่อนๆนะจริงๆพี่โจ๊กแนะนำว่าเราลงทุนตรงนี้ fix ไปก่อนแล้วถ้าสมมติเพื่อนๆลงทุนเพิ่มใส่ไปเป็นสอง bnb เพื่อนๆเพื่อนๆก็มาบวกตรงนี้ว่าเป็นสอง bnb อย่างนี้ก็ได้ เนาะและเดี๋ยวระยะเวลาคืนทุนอะไรพวกนี้ อ่า เดี๋ยวพี่จะทำสูตรลิงก์กับทุนที่เพื่อนๆใส่ข้างบนไว้ให้ก็ได้เพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเอา บี เอ็น บี เอช มาใส่เนี่ย เอา บี เอ็น บี เอช มาใส่นะสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำแปลว่าเพื่อนๆต้องอัปเดตราคา บี เอ็น บี เอช ณวันนั้นเช่นสมมุติวันนี้มันวันที่ห้าตามวิดีโอพี่โจ๊กนะตามวันที่ห้าเนี่ย เพื่อนๆเอา บี เอ็น บี เอช มาใส่สมมุติมีค่าอัปเกรดสมมติสามสิบสาม สมมตินะสามสิบสาม บี เอ็น อ่ะโทษทีใส่ใส่ช่องนี้ดีกว่า สามสิบสาม บี เอ็น บี เอช อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าณวันนั้นน่ะมันจะแปลง มันจะแปลง bnb เท่าไหร่ถ้าพี่โจ๊กใส่ตรงนี้ให้นะ บี เอ็น บี เอช แปลว่าเพื่อนๆต้องมานั่งคิดอีกนะว่าวันนั้นน่ะ bnb rate เท่าไหร่ ถูกไหม มันจะทำให้ มันจะเพิ่มความยุ่งยากกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่อยากจะลิงก์สูตรไงคือพี่โจ๊กไม่ได้ทำ เอ พี ไอ ในการที่เชื่อม bnb Auto หรือ บี เอ็น บี เอช Auto Auto เข้าไปอะนะ นั่นแปลว่าถ้าถ้าพี่โจ๊กเอา บี เอ็น บี เอช มาใส่คือวันนั้นอะไม่รู้จะค่าอัพบ้านสามสิบสาม ค่าอัพบ้านสิบสามค่าอัพตัวสามสิบสามอย่างเงี้ยสมมุตินะวันนั้นเราบวก บี เอ็น บี เอช ได้สี่สิบหก เราก็ต้องไปดูถูกไหมว่าวันนั้นเฮ้ยแล้ว rate bnb เท่าไหร่เราก็ต้องกลับไปที่ Coin Market อย่างนี้แล้วก็มา search ณวันนั้น เอ้ย rate ตอนนี้ ณตอนที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยนะ สมมติเฉลี่ยไปที่ สี่จุดหนึ่งแปด อย่างเงี้ย สมมติเราเจอปุ๊บเราก็ใส่ สี่จุดหนึ่งแปด ซึ่งไม่ใช่ด้วย ตรงนี้ต้องกลายเป็น มันจะต้องกลายเป็น bnb ถูกไหม มันไม่ใช่เป็น บี เอ็น บี เอช ถ้าพี่เพื่อนไปดูที่ Coin Market ก็จะไม่เห็นเพราะมันเป็น rate มันเป็น rate มันเป็น rate อันนี้เนาะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น rate bnb ด้วย ซึ่งมันไม่มี มันไม่มีในในใน Coin Market มันไม่มี มีไหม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  เนี่ยไม่เห็น พี่จะลอง search bnb อ่ะมี อ่ะเพื่อนๆเป็น rate เปลี่ยนเป็น rate bnb นะ แปลว่าต้องใช้ rate เนี้ย ต้องใช้ไฟล์ตรงนี้ copy ปุ๊บ rate ตรงนี้มาใส่ไฟล์ตรงนี้ว่าวันนี้ วันนี้เท่านี้ bnb อ่าเขาเรียกอะไร บี เอ็น บี เอช ต่อ bnb ถูกป่ะ บี เอ็น บี เอช ต่อ bnb rate ก็เท่ากับเท่านี้เอ้ยโทษ ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนาะ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หก แปลว่าวันนี้เพื่อนๆจะเสีย bnb เท่าไหร่ก็เอาเท่ากับ เอาเท่ากับตรงนี้นะ เอาเท่ากับตรงนี้คูณ เอาสองช่องนี้คูณกันก็เลือกช่องหนึ่งคูณกับอีกช่องหนึ่งแค่นั้นเอง แปลว่าวันถ้า rate เท่านี้นะ เพื่อนๆเสียสมมุติว่าวันนี้เสีย สี่สิบหก bnb พอเอาสองช่องนี้มาคูณกัน มันก็จะกลายเป็น rate ที่เพื่อนๆจะเสียวันนี้เพิ่ม ซึ่งที่พี่โจไม่ทำตรงนี้ให้อะเพราะอะไรอะมันจะมันจะไม่สะดวก เพื่อนๆจะต้องเข้าไปนั่งดูไปนั่งบวกว่า บี เอ็น บี เอช วันนั้นเสียเท่าไหร่ แล้วก็ต้องไปนั่งใส่ rate ต่อวันด้วย ต้องไปนั่งเปลี่ยนใน Coin Market ให้เป็น bnb พี่โจเลยคิดว่าอย่างนี้ ถ้าเราใส่ตรงนี้มันจะ detail เยอะเกินไปสำหรับเพื่อนๆที่ชอบรายละเอียดเยอะๆจริงๆเนี่ย จริงๆไอ้เงินตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาสะท้อนตรงไหน มันจะมาสะท้อนตรงตัวเลขที่เหลือในเกมของเราเนาะ ในเกมของเราก็คือตัวเลขอ่ะกลับเข้าเกมปุ๊บ มันจะมีตัวเลขสองส่วนที่เพื่อนๆจะดูได้ก็คือตัวนี้ บี เอ็น บี เอช ที่เหลือกับ bnb ที่ยังไม่ได้เคลมออกมา ถูกป่ะ อ่า บี เอ็น บี เอช ที่เหลือเนี่ยจริงๆ ถ้าให้ดูใน MetaMask จะจะสะดวกกว่านะ เพราะว่ามันจะปัดไง เห็นป่ะพี่โจ้เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดสามหก นะ แต่ในเกมมองก็เป็น สอง ซึ่งมันมันไม่เรียวเนาะ งั้นแปลว่าสิ่งที่พี่โจ้คิดตอนนี้นะ ก็คิดง่ายๆเลยว่าพี่โจ้ลงทุน หนึ่ง หนึ่ง bnb หนึ่ง bnb นะ แล้วก็ตอนนี้เงินที่พี่โจ๊ก return กลับมาตอนนี้คือ ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ bnb ก็จากนั้นพี่โจ๊กมองว่าเดี๋ยวสิ่งที่พี่โจ๊กทำเนี่ยพยายามประคอง maintain ให้ให้มันเคลมได้นานที่สุดอะเพื่อให้ลดค่า tax ไง พี่โจ๊กไม่อยากอย่างตอนนี้โดน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่อยากโดน ก็พยายามจะเลี้ยง หนึ่ง bnb ของพี่โจ๊กเนี่ย ตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสองหกเก้า แล้วสิ่งที่เราจะต้องเสียต่อไปพี่โจ๊กจะยังไม่อัพบ้านอัพอะไรเลย เพราะว่าพี่โจ๊กจะพยายามไม่เติม bnb เข้าไปไง ฉะนั้นแปลว่าสิ่งที่เราต้องเก็บเอาไว้ตอนนี้คือเก็บไปเป็นค่าอัพฮีโร่สองตัวนี้ของเรานะ ก็จะพยายามประคองเข้าไปอยู่ให้มันอัพให้ได้ แล้วเราก็มาบวกลบกันว่าเฮ้ย ตอนนี้ทุนของเราที่ลงไปหนึ่ง bnb เนี่ย เดี๋ยววันสุดท้ายที่เราเคลมมาได้เนี่ย ณ ตอนนั้นนะเราเคลมได้เท่าไหร่ เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ตรงนี้จริงๆ พี่โจแนะนำอย่างนี้ก็ ก็ขอให้ขอขอเป็นนิดนึงเนาะก็ณวันนั้นก็ได้เพื่อนๆอาจจะเติมมาแทรกใช้ใช้แทรกเอาก็ได้นะ เพราะถ้าแทรกเนี่ยสูตรมันจะได้ก๊อปตามมาด้วย ถ้าเพื่อนๆคลิก เอฟ สอง นะจะ แทรกเอาอย่างนี้ก็ได้ เพื่อนๆจะแทรกช่องสุดท้ายอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าแล้วก็อาจจะเอาอาจจะเป็นอาจจะบอกแค่ บี เอ็น บี เอช อย่างนี้ก็ได้ token อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปใส่มัน เพื่อนๆก็แค่ใส่ แต่แต่ตรงเนี้ยเขาจะไม่รวมนะ ตรงตรงช่องตรงช่องตรงช่องที่เป็นรวมอ่ะ ถ้างั้นถ้าจะให้ดีอ่ะเอาง่ายๆนะพี่เพื่อนๆไปแทรกลบทิ้งลบทิ้งก่อนอย่าไปใส่ข้างล่าง ไปแทรกอยู่ระหว่างอันไหนสักอันหนึ่งก็ได้ อย่างเช่น มันยังไม่หมดเนาะแทรกแถวห้าแถวหกก็ได้คลิกขวาแล้วก็แทรกอย่างเงี้ย สูตรมันจะตามมา สูตรมันจะตามมาเห็นไหมสูตรจะตามมา แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นอยู่แล้วก็ก็ปรับสูตรได้ตามใจชอบเลยนะ จากนั้นก็ใส่ BNBH ตรงนี้ BNBH token อ่า และเราก็รวมราคาของเราวันนั้นเลยว่าณวันนั้นน่ะเรามองว่าเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมพวกอัปเกรดทั้งหลาย พวกอะไรทั้งหลายเนี่ย อย่างวันนี้สมมติอย่างเมื่อวานอ่ะ อย่างเมื่อวานพี่โจ๊กจำไม่ได้แล้วพี่โจ๊กอัปเกรดไปให้อะไรถ้าจำไม่ผิดนะ พี่โจ๊กไม่ได้อัพบ้าน สมมติ พี่โจ๊กไม่ได้อัพบ้าน พี่โจ๊กอัพแค่ตัว รู้สึกจะเสียไป หนึ่งคร่าวๆหนึ่งหนึ่งจุดสี่ประมาณนั้น ไม่สิสามกว่าๆเนาะในวิดีโอพี่โจ๊กเนาะสามตีสักสามจุดสองอ่ะจำไม่ได้ นะแล้วพอพี่โจ๊กใส่ rate rate BNBH ตรงนี้นะ ก็คือหาตามที่โจ๊กหาที่พี่โจ๊กหาให้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วก็เอาสองช่องมาคูณกัน ก็กดเท่ากับ ตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆ เอาแค่นี้ก็ได้นะ เนี่ยสองช่องนี้เพื่อนๆก็มาใส่ตรงนี้ ใส่ใส่ให้ตรงกับช่องของมันเนาะ จากนั้น ใส่ BNBH ที่เราใช้วันนี้ แล้วก็ใส่ rate ของวันนี้นะ จากนี้ก็ช่องนี้เพื่อนๆกดเท่ากับ กดเท่ากับ แล้วก็เอาสองช่องนี้กดที่ช่องที่หนึ่งก่อน จากนั้นกดตัวดอกจันเนาะ ดอกจันคือการคูณนะ สังเกตดูนะ แล้วก็กดไปอีกช่องหนึ่งเป็นมันจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงเห็นปะ เนี่ยสองช่องนี้คูณกันเนี่ย มันก็จะลบรายจ่ายค่าใช้จ่ายวันนั้นของเพื่อนๆออกมาเป็นรายได้สุทธิวันนั้น เนาะคือจริงๆทำแบบนี้ก็ดีนะ เพราะว่า เพื่อนๆก็แทรกตรงนี้ไปหรือหรือพี่โจ๊กอาจจะเพิ่มสูตรเดี๋ยวพี่โจ๊กเพิ่มสูตรให้ก็ได้ว่าเอาไอ้ตัวหกไอ้เจ้าหกเนี่ย มาอยู่ข้างบนอย่างนี้ อย่างนี้ เนาะแล้วอันนี้ลบทิ้ง อ่าถามว่าสูตรตามมาไหมสูตรมันก็ยังตามมาอยู่ อันนี้คือวิธีพี่โจ๊กนะ คือมันก็จะง่ายสุด ไอ้ช่องสุดท้ายก็เป็นเหมือนอื่นๆแล้วกันเพื่อนๆ อ่าเป็นเป็นเป็น BNBH อย่างนี้ก็ได้ ที่ใช้นะที่ใช้ อ่าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ดูรู้เรื่องกว่าไหม เนาะถ้าเพื่อนๆดูอย่างนี้แล้วรู้เรื่องเดี๋ยวพี่โจ๊กจะใส่ให้แล้ววันไหนวันไหนที่ไม่ได้ใช้ BNBH ก็ ก็ไม่ต้องไปใส่เนาะอย่างสูตรที่พี่โจ๊กทำให้ไอ้แปดช่องอันนั้นน่ะ เพื่อนๆก็ไปใส่ช่องสุดท้ายก็ได้แต่อย่าเกินแปดพี่โจ๊กเชื่อว่าวันหนึ่งน่าจะสู้กันไม่ถึง อย่างของพี่โจ๊กสู้ได้หกอ่ะหกก็เต็มที่แล้วต่อวันอ่ะ แต่อย่าลืมนะว่าช่องช่องนี้เพื่อนๆก็ไปใส่ข้างๆตรงนี้ด้วยกันเนาะ ใส่เป็น rate ไปหาเอาแล้วก็คูณ rate ตรงนี้เอา แต่เพื่อนๆคนไหนไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ช่องนี้ก็เป็น ก็เป็นศูนย์ไปก็ได้ กดศูนย์ไปก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ เอางี้ไหมเพราะเรามองว่า บี เอ็น พี เอช เป็นคือค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะแก้ไฟล์ตรงนี้แล้วไปอัพไปทิ้งอัพโหลดไว้ให้ใหม่ เพื่อนๆก็ไปไปไปโหลดใหม่ละกันนะสำหรับเวอร์ชันที่เพื่อนๆ พี่จะใส่เป็นเวอร์ชันสองให้แล้วเพื่อนๆที่อยากจะได้เวอร์ชันหนึ่งหรือสองก็ไปเลือกเอาละกัน เวอร์ชันสองก็จะมี บี เอ็น บี เอช เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้เป็นค่าใช้จ่ายต่อวันเนาะแต่ขอให้แปลงเป็น bnb นะ เพราะว่าไฟล์พี่โจทั้งไฟล์มันเป็น bnb หมดเลย เนาะเพื่อนๆที่รู้อยู่แล้วก็ไปทำการบ้านหน่อยว่าวันนี้บวกบวกมาว่า บี เอ็น บี เอช เท่าไหร่ แล้วก็ rate เท่าไหร่ พี่โจสอนดูแล้วนะ ดูใน Coin ดูในดูใน Coin Market Cap เนาะแล้วก็ search search อ่า search ตรงนี้ด้านบนเนี่ยให้เป็น bnb มันก็จะออกมาเป็น rate bnb เนาะ นะโอเค วันนี้ก็อาจจะขอเกริ่นไฟล์ Excel เยอะหน่อย เพราะว่ามีเพื่อนๆในคอมเมนต์มาว่าอยากจะขอ real ค่าใช้จ่ายจริงๆ ไม่อยากแบบ ให้เราตกการค่าอัพซึ่งพี่โจก็เห็นด้วยเพราะอนาคตเนี่ยค่าอัพมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆไงมันก็จะเป็นต้นทุนของเราเหมือนกันเนาะ ส่วนค่าอัปเกรดบ้านทั้งหลายแหละก็เป็นต้นทุนของเราเหมือนกัน แต่ปัญหาของเราก็คือว่ามันต้องทำณเวลานั้น เราไม่สามารถดู record เก่าๆได้นะ ในใน Battle Log ก็ไม่มีบอกเนาะว่าเฮ้ยเราอัพบ้านไปเท่าไหร่เนี่ยมันไม่มีบอกมันไม่มีบอกว่าเราอัพบ้านเราอัพ เราอัพคนไปเท่าไหร่มันไม่มีพูดไง งั้นแปลว่าเพื่อนๆมันเป็นแค่ battle มันเป็น battle น่ะก็คือเฉพาะกรณีที่เราสู้อย่างเดียว งั้นแปลว่าถ้าเพื่อนๆที่จำได้ทุกครั้งที่กดอัปเกรดฮีโร่หรือทุกครั้งที่กดอัปเกรดบ้านน่ะ ก็ต้องจดใส่สมุดนะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ค่าใช้จ่ายแบบเป๊ะๆเลยนะ ก็ต้องทำแบบนี้เลย ไฟล์พี่โจมันอาจจะยัง ไม่เป๊ะมาก เพราะพี่โจอย่างที่บอกคือพี่โจ fix ค่าใช้จ่ายในการลงทุนว่าเราจะลงแค่หนึ่ง bnb แล้วเราจะไม่ขยับไง นะอ่ะแต่เดี๋ยวต่อไปพี่โจจะพยายามทำให้เป๊ะแล้วกันเพื่อนๆจะได้เห็นภาพที่ real ขึ้นแล้วกันเนาะก็ขอบคุณมากๆนะที่แนะนำไฟล์พี่โจมาจริงๆ อันนี้ไม่ได้กะ ไม่ได้กะจะแบ่งให้เพื่อนๆหรือไง คือกะทำไว้ใช้ดูเองแหละ ไม่มีอะไรทำคร่าวๆเฉยๆแต่เพื่อนๆอยากได้พี่โจก็แทรกให้แล้วก็พยายามทำให้มันดีขึ้นมาให้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือทำไฟล์ผิดยังไงก็ช่วยกันแนะนำพี่โจ๊กหน่อย ถ้าพี่โจ๊กทำได้ก็จะทำให้เนาะ แล้วเดี๋ยวเวอร์ชันต่างๆมันจะดีขึ้นกว่านี้ก็ฝากเพื่อนๆแนะนำพี่โจ๊กมาแล้วกันนะครับ แปลว่าวิธีใช้ก็อยู่ตามนี้แหละ ก็เอาไปลองใช้กันดูเนาะ ตอนนี้ขอเศร้าก่อนนะอ่าอันนี้อันนี้ยัง ยังเป็นศูนย์ไปก่อนสำหรับวันนี้พี่โจ๊กยังเพราะยังจำยอดไม่ได้ เดี๋ยวพี่โจ๊กลองไปทำการบ้านดูก่อน โอเคนะครับ ก็วันนี้คืนทุนขยับไป สิบสี่ วันแล้วสรุปสรุปของวันนี้พี่โจ๊กได้ ร้อยสี่สิบ บาท จาก สิบสอง วันเป็น สิบ สิบสี่ วัน ถือว่าวันเป็นวันที่ หก จริงๆ วันพินาศของพี่โจ๊กจริงๆเนาะ แล้ววันพรุ่งนี้ค่าใช้จ่ายจะเป็นยังไง จะแดงไหม จะเขียวไหม หรือจะได้เยอะเหมือนวันแรกเนี่ย ก็คอยติดตามกันนะครับ แล้วยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ไปละ ขอไปนอนทำใจก่อน สวัสดีครับ